ย่าย่ามาแล้วจ้า
สารแคลเซียมจากเปลือกไข่ทำให้ไม้ดอกผลิดอกสวยงาม สารอาหารจากเปลือกไข่นอกจากบำรุงต้นไม้แล้ว ยังป้องกันศัตรูพืชอย่างหอยทากได้อีกนะคะ สวัสดีค่ะทุกๆคน ย่าย่าภาวนาชาแนลค่ะ วันนี้ย่าย่าจะพามาชมเปลือกไข่ของง่ายๆ ทำใช้ได้ตลอด เร่งดอกสวย เร่งผลดก อั๊ยยะ เปลือกไข่ที่เราใช้ไข่ทำอาหารแล้วนะคะ ก็จะมีเปลือกไข่เหลือ ให้เก็บไว้นะคะ อย่าทิ้งลงถังขยะ นำมาผึ่งลมไว้ 2-3 วันนะคะ เพื่อนำมาใช้ทำปุ๋ยให้กับต้นไม้ หรือผสมดินปลูกก็ได้ค่ะ วันนี้ย่าย่าจะชวนเพื่อนๆมาทำปุ๋ยกับต้นไม้นะคะ นำเปลือกไข่ 10 ฟอง มาตำให้ละเอียด ในเปลือกไข่จะมีสารแคลเซียมที่สามารถนำไปทำปุ๋ยบำรุงต้นไม้ได้ค่ะ และความแหลมคมของเปลือกไข่จะช่วยป้องกันศัตรูพืชอย่างหอยทากได้เป็นอย่างดีค่ะ เมื่อเปลือกไข่ในครกยุบลงก็เติมเปลือกไข่เพิ่มอีกนะคะ เพื่อให้ครบ 10 ฟองตามที่เรากะไว้ตั้งแต่ต้นนะคะ ก็ตำไปเรื่อยๆนะคะ ตำเปลือกไข่ให้ละเอียดที่สุดนะคะ เพราะถ้าเปลือกไข่หยาบอยู่ พืชก็ไม่สามารถดูดซึมไปใช้ได้อย่างรวดเร็วนะคะ ต้องใช้เวลา ละเอียดประมาณนี้นะคะ คือละเอียดประมาณนี้เราสามารถให้เปลือกไข่นี้เป็นธาตุอาหารในพืชได้ และเปลือกไข่ยังมีความหยาบอยู่ ก็จะป้องกันหอยทาก ไม่ให้หอยทากมารบกวนต้นพืชของเราได้ค่ะ เปลือกไข่อุดมไปด้วยโปรตีนที่มีประโยชน์ต่อทั้งร่างกายคน และธาตุอาหารของพืช ซึ่งโปรตีนในไข่นะคะ จะเป็นธาตุอาหารสำคัญของพืช และยังมีวิตามิน มีกำมะถัน และสัตว์บางชนิดศัตรูพืชนะคะ ก็ไม่ชอบกลิ่นกำมะถันในเปลือกไข่ด้วยค่ะ ภูมิปัญญาชาวบ้านสมัยก่อนเอาเปลือกไข่นะคะ ไปปักเสียบไม้ไว้ที่ต้นพืชที่มีศัตรูพืชนะคะ ศัตรูพืชบางชนิดก็ไม่มารบกวนต้นพืชชนิดนั้นๆนะคะ เพราะเปลือกไข่เวลาโดนความร้อนหรือโดนแสงแดดนะคะ ก็จะปล่อยกลิ่นกำมะถันออกมา ซึ่งศัตรูพืชบางชนิดไม่ชอบกลิ่นนี้นะคะ เมื่อกี้ย่าย่าตำเปลือกไข่แล้วนะคะ นำเปลือกไข่มาที่ต้นบัวดินค่ะ เพราะบัวดินกำลังจะออกดอก เพื่อนดูสิคะ ต้นผักกระสังเยอะมากเลย
บัวดินนะคะ
ที่โคนต้นบัวดินนะคะ
กำลังจะออกดอก
ที่กระถางบัวดิน
ต้นผักกระสังนะคะ
เนี่ยมีผักกระสังนะคะกินได้นะคะ
กินได้นะคะนี่
ก็พร่องไปเยอะนะคะ จะมีร่องรอยแกลบอยู่นะคะ ก็จะมีใบเหี่ยวอยู่บ้าง
การที่เหี่ยวๆก็บ้างนะ
ถ้าเราไม่ดึงใบเหี่ยวนี้ก็เปื่อยค่ะ บัวดินเป็น
ใส่ปุ๋ยไข่นะคะ
ต้นไม้ที่ไม่ค่อยมีปัญหามากนะคะ
ใช้มือนะคะจะได้โรย
ให้ปุ๋ยบำรุงค่ะ
อย่างนี้นะคะโรย
ให้แคลเซียมนะคะ บำรุงต้นและบำรุงดอก
ป้องกันหอยทากด้วยนะคะ
โรยกับมือนะคะ จะได้รู้ว่าทั่ว ทั้งกระถางหรือเปล่านะคะ เราได้เกลี่ยได้ง่ายด้วยนะคะ ถ้าใช้มือเกลี่ย อีกกระถางนึงค่ะ กระถางนี้ผักกระสังเยอะมากเลยค่ะ เขียวอือเลยค่ะ มีบัวบกอยู่ด้วยนะคะ อยู่รวมๆกันค่ะ นำเปลือกไข่บดมาโรยที่โคนต้นพริกด้วยค่ะ ต้นพริกต้นนี้นะคะ เกือบจะใช้ไม้สอยแล้วล่ะค่ะ สูงกว่าศีรษะคนนะคะ ผลดกตลอดเลยค่ะ เก็บทำอาหารเกือบทุกวันนะคะ สัปดาห์ละ3ครั้งนะคะ ที่มาเก็บต้นพริกต้นนี้ไปทำอาหารนะคะ ที่โคนต้นพริกจะมีต้นว่านสี่ทิศและเถาตำลึงอยู่ด้วยนะคะ เพื่อนๆจะเห็นนะต้นไม้บ้านยาย่านี้เบียดเสียดเยียดยัดกันอยู่นะคะ แต่ไม่มีปัญหาโรคพืชเลยค่ะ เดี๋ยวจะบอกตอนท้ายนะคะ ว่าทำไมจึงไม่มีปัญหาโรคพืชใดๆเลยค่ะ ฝนตกมา 2-3 วันก่อนนะคะ เทน้ำในกระบอกใส่ปุ๋ยก่อนค่ะ เทลงไปในกระบอกใส่ปุ๋ยเลย เมื่อใส่ปุ๋ยให้ต้นไม้แล้วทุกครั้งนะคะ ต้องรดน้ำตาม อาจจะรดน้ำเปล่าก็ได้ หรือน้ำที่ผสมจุลินทรีย์ต่างๆก็ได้นะคะ วันนี้ยาย่าขอผสมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ บัวรดน้ำ5ลิตรค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหรือน้ำเปล่านะคะ ที่เราราดรดตามลงไปนะคะ จะพาปุ๋ยลงไปสู่รากโดยเร็วขึ้นค่ะ เอาไม้คนน้ำกับจุลินทรีย์ให้เข้ากันนะคะ นำไปรดต้นไม้ที่เราเพิ่งให้ปุ๋ยเลยค่ะ และมาถึงบทเฉลยนะคะ ว่าทำไมบ้านยาย่าปลูกต้นไม้เบียดเสียดเยียดยัดกัน แต่ไม่มีโรคพืช และไม่ต้องการนะคะ คือบทเฉลยก็คือยาย่าใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเป็นประจำนะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมีประโยชน์ต่อพืชมากเลยนะคะ ช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันโรคพืชได้ ทำให้เปลือกหรือลำต้นแข็งแรงทนต่อการกัดกินของแมลง ช่วยกระตุ้นเซลล์รากพืชทำให้รากฝอยแตกแขนงและทำงานได้ดี ราดรดต้นพริกนะคะ ทั้งที่ตรงนี้มีต้นไม้อื่นเยอะแยะนะคะ แต่เขาก็ไม่แย่งอาหารกันนะคะ ต่างก็มีรากฝอยเป็นของตัวเองทำให้ต้นไม้มีผลผลิตที่ดีนะคะ และนำปุ๋ยเปลือกไข่ไปใส่ต้นไม้อื่นที่มีอยู่ในสวนอีกหลายๆชนิดนะคะ เราก็ได้ผลผลิตที่ดีทุกๆต้นนะคะ ปุ๋ยเปลือกไข่หาไม่ยากนะคะ เพื่อนๆลองทำกันดูนะคะ ย่าย่าขอขอบพระคุณทุกคนนะคะ ที่ดูมาจนจบ ช่วยกดไลค์กดส่งต่อด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ